ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ข้อดีและข้อเสียหกแข้งตำแหน่งเบอร์หกหงแดง ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ฉันอยากไปเหยียบแอนฟิลด์โดยเจบาร์ พรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเปิดฤดูกาลสัปดาห์หน้าลิเวอร์พูลพอเหลือเวลาให้เสริมกองกลางตำแหน่งเบอร์หกแต่โดยหลักการแข้งซ้อมน้อยผู้จัดการทีมเจอร์เก้น คล็อปป์ไม่กล้าส่งแข่งเราจึงต้องตั้งใครจากที่มีดูว่าใครเล่นเด่นและด้อยตรงไหนบ้าง ใครจะเชื่อว่าปิดซีซั่นหงแดงเสียกองกลางซีเนียร์ห้าคนไม่นับสามรายหมดสัญญาเจมส์มิลเนอร์ นาบีเกตาและอเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลน การโดนสโมสรซาอุดิโปรลีกดูดจอร์แดนเฮนเดอร์สันกับฟาบินโญไปถือว่าน่าประหลาดใจทีเดียว กรอบเวลาก่อนตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ปิดอีกเกือบเดือนทีมงานของลิเวอร์พูลน่าจะหาคนที่เหมาะสมต่อยุทธศาสตร์เสริมได้ แต่ระหว่างนี้พิจารณาคนในมือไปพลางๆใครควรเป็นตัวจริงเกมล่องใต้เยือนเชลซี สิบสาม สิงหาคม เคอร์ติส โจนส์ข้อดีผู้เล่นวัย ยี่สิบสอง ปีมีอิทธิพลทีเดียวแก่ทีมชาติอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด ชุดแชมป์ยุโรปเมื่อต้นซัมเมอร์โดยถูกจับเล่นกองกลางตัวคุมบอลจุดนี้เองทำให้คล็อปส่งแข้งลูกหม้อยืนเบอร์หกระหว่างปรีซีซั่นที่สิงคโปร์ เขาถือว่ารอจังหวะครองบอลกับตัวอย่างที่จำเป็นบงการเกมจากแนวลึกและถูกประเมินค่าต่ำไปเรื่องการต่อสู้คู่แข่งเพื่อชิงความได้เปรียบแดนกลาง ข้อเสียต่อให้มันเป็นแค่เกมกระชับมิตรแต่จุดอ่อนที่โจนแสดงออกมาคือวินัยเกมรับอ่อนโดยเฉพาะแมตช์ดวลของแข็งอย่างไบเยิร์นมิวนิก การเล่นป้องกันทั้งที่เรายังเป็นฝ่ายครองบอลกดดันคู่แข่งเป็นศาสตร์ที่แตกต่างสิ้นเชิงจากที่เคอร์ติสเคยเรียนรู้ ยิ่งเมื่อคุณเจอคู่แข่งเกรดดีๆโอกาสถูกสวนกลับเร็วจนสร้างความเสียหายเกิดได้เสมอหากเบอร์หกลิเวอร์พูลอยู่ผิดที่ผิดทางตลอด เชื่อว่าเชลซีต้องนำบันทึกการแข่งขันของโจนไปวิเคราะห์เพื่อหาทางเล่นงานที่เดอะบริดจ์อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ข้อดีสมัยเล่นให้ไบรตันทางแม็ค อัลลิสเตอร์ถอนลงมาเป็นกองกลางตัวปั้นเกมจากแนวลึกบ่อยครั้งเพราะมันช่วยครองบอลบ่อยขึ้นเพื่อปั้นเกมรุก เพราะมันช่วยครองบอลบ่อยขึ้นเพื่อปั้นเกมบุกความยืดหยุ่นและเซนส์บอลของเขาผลลัพธ์จึงเข้าท่า ข้อเสียระหว่างปรีซีซั่นชัดเจนว่ากองกลางแชมป์โลกโดนส่งไปเล่นเป็นตัวเชื่อมบอลจากหลังขึ้นไปหน้ามากกว่ายืนสูงแบบเพลย์เมเกอร์ ภาพรวมก็พอสอบผ่านเรื่องออกบอลง่ายช่วยเกมลื่นไหลแต่เครื่องหมายคำถามใหญ่คืออ่อนป้องกัน จินตนาการไม่ออกว่าเจอร์เก้น คล็อปป์เคยเร่งผู้เล่นหน้าใหม่คนไหนใช้งานทันทีบ้างนอกจากเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ โดมินิค โซบอสไล ข้อดี บางทีหลายคนก็ประหลาดใจเมื่อเห็นว่าโดมินิค โซบอสไลไม่ได้ขี้เกียจเล่นเกมรับอย่างที่หลายคนกังวล ต่อให้เกมบุกเขาดูธรรมดาปราศจากความหวือหวาอย่างที่คาดหวัง แต่เรื่องให้สู้ชิงความได้เปรียบแดนกลางกัปตันทีมชาติฮังการีปราศจากความแหยง พร้อมเล่นอย่างดุดัน และสรีระร่างกายก็แกร่งพร้อมปะทะ ข้อเสีย น่าเสียดายที่มันคงเป็นความเสี่ยงมากๆในการให้นักเตะซึ่งไม่เคยเอาจริงเอาจังเรื่องกองกลางตัวคุมบอลมาประเดิมในเกมหิน กรณีตัดต่อพันธุกรรมโซโบมีลุ้นขึ้นไปเบียดสามกองหน้ามากกว่าถอนต่ำเล่นคู่เบอร์หก ติอาโก อัลคันตารา ข้อดี เป็นนักฟุตบอลมากความสามารถเหมือนแม็กอลิสเตอร์ เป็นกองกลางเบอร์หกในสไตล์ขึ้นเกมบุกตั้งแต่แนวลึก ด้วยสไตล์อาจไม่ใช่สายทำลายล้างเกมคู่แข่ง แต่หากชอบเป็นฝ่ายครองบอลแข้งสเปนิชคือคำตอบ นึกสภาพเชลซีจะแย่งการครองบอลได้อย่างไร หากติอาโก้ถอนลงตั้งลำด้วยตัวเองจากหน้าบ้าน ข้อเสีย น่าเศร้าติอาโก้ยังไม่ฟิตพอสำหรับลงแข่งที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ เพราะเขาเพิ่งฟื้นเจ็บผ่าตัดสะโพก เพิ่งจะได้ซ้อมเต็มรูปแบบสัปดาห์แรก อย่างมากแค่ชื่อสำรองก็หรู สเตฟาน บายเซติด ข้อดี กองกลางตัวอมบอลโดยธรรมชาติยังคงเหลือในทีมลิเวอร์พูลนั่นคือบายเซติด ซึ่งแจ้งเกิดขึ้นมาเมื่อฤดูกาลก่อน น่าเสียดายบาดเจ็บจนพลาดแข่งตลอดปลายซีซั่น การมีดาวรุ่งสเปนิชอยู่เวลานั้นถือว่าผ่อนภาระฟาบินโญได้พอสมควร ข้อเสีย เหมือนรุ่นพี่สเปนิชอย่างเตียโก้อีกเช่นกัน เพราะว่าบายเซติดกำลังเรียกความฟิตเพื่อกลับสู่ทีม หลังจากเผชิญปัญหาเดี้ยงยาว ตามสไตล์คล็อปไม่เร่งใครกลับมาจนกว่าสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าบายเซติดชวดช่วงแรกของทีมซีซั่นใหม่ด้วยซ้ำ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ ข้อดี ตลอดปรีซีซั่นอเล็กซานเดอร์โนได้เล่นกองกลางตัวคุมบอลเหมือนทางผู้จัดการทีมเจอร์เก้น คล็อปป์รู้ว่าอนาคตเฮนเดอร์สันกับฟาบินโญต้องไปแง่ๆ มิติบอลทะลุทะลวงจากตรงกลางมีประสิทธิภาพขึ้น โดยเฉพาะบอลยาวระดับน้ำหนักเท้าช่างทอง ข้อเสีย กรณีเทรนเล่นกองกลางบางทีอาจต้องมีตัวรับจ๋าๆมาคอยเก็บงาน หรือแม้แต่กองหลังที่สามารถคุมพื้นที่ฝั่งขวา เพราะถูกจ้องเล่นงานแง่ๆ อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ หรือเคอร์ติส โจนส์ มวยแทนในตอนยังไม่ได้ใครใหม่ ขอขอบคุณบทความจาก Hossalonso คำตอบของคำถามที่ว่าใครจะเข้ามาทดแทนตำแหน่งกองกลางตัวรับที่ฟาบินโญทิ้งเอาไว้ มันยังไม่มีความชัดเจนในตอนนี้ ต่อระบบการเล่นใหม่ สาม สอง สอง สาม เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนถูกจับมาเล่นเป็นแบบไฮบริด จับคู่กับกองกลางตัวรับที่ต้องวิ่งอย่างหนักเพื่อเป็นตัวช่วย ซึ่งการมีมิดฟิลด์หมายเลขหกชั้นดีนั้นจะทำให้เทรนต์มีสมาธิอยู่กับสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุด นั่นคือการสร้างสรรค์โอกาส คนที่เหมาะสมสำหรับบทบาทนี้คือโรเมโอลาเวียแต่ท่าทียังคงยืดเยื้อเมื่อค่าตัวไม่เป็นไปตามที่เซาท์แฮมป์ตันต้องการ ล่าสุดข้อเสนอหนสามยังถูกเดอะเซนปัดทิ้งกลับมาแบบไม่ใยดี จริงอยู่ว่าเทรนต์สามารถเป็นตัวเลือกในตำแหน่งนั้นได้เช่นกันแล้วดันคนอื่นมาเล่นคู่แต่มันเท่ากับเสียโอกาสจากประโยชน์หากใช้งานเทรนต์ในบทกองกลางตัวรับไม่ใช่แบ็คขวาแบบไฮบริด ตอนนี้แผงมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลมีหกรายก็จริงแต่ไม่มีใครเลยที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการเล่นกองกลางตัวรับ และเมื่ออีกไม่กี่วันจะเปิดฤดูกาลใครกันที่จะรับหน้าที่ชั่วคราวในเกมเจอเชลซี กระแสแรกชื่อของเคอร์ติสโจนส์ขึ้นมาแรงเนื่องจากเขาได้รับโอกาสนี้ตอนเกมอุ่นเครื่อง ความจากปากเจอร์เก้น คล็อปป์ยืนยันว่าโจนเป็นส่วนหนึ่งของการใช้งานบนพื้นที่หมายเลขหก ตำแหน่งนี้นะเหรอถ้ามันไม่มีใครเหมาะแล้วล่ะก็โจนสามารถเล่นในตำแหน่งนี้ได้อย่างแน่นอนคล็อปป์บอกตอนก่อนเกมเจอไบเยิร์นมิวนิกที่สิงคโปร์ การถูกจับไปเล่นนักเตะหมายเลขหกไม่ได้ทำให้โจนเสียความมั่นใจ ในทางกลับกันมันส่งผลตรงกันข้ามเลยด้วยซ้ำ แข้งพันสเกาวัย ยี่สิบสอง ปีรับบทบาทยืนมิดฟิลด์ตัวต่ำตลอดทัวร์นาเมนต์ยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด จริงๆเกมกับเสือใต้โจนเผยให้เห็นทั้งจุดแข็งกับจุดอ่อนกับการเล่นตำแหน่งนี้ตลอดเวลาที่อยู่ในสนามและเมื่อเจอช่วงโดนกดดันเขาไม่แสดงออกถึงการเสียความมั่นใจเลยสักนิดแถมยังเชื่อมั่นว่าตัวเองสามารถเล่นบทบาทนั้นเพื่อทีมได้ ผมก็แค่อยากถูกส่งลงเล่นดังนั้นผมเลยไม่รู้สึกกังวลเลยเวลาที่โดนบอกให้ไปเล่นแบบนักเตะหมายเลขหกซึ่งเป็นตำแหน่งที่ผมต้องถอยลงไปต่ำกว่าปกติโจนเปิดใจ ตลอดระยะเวลาที่อยู่กับสโมสรผมมีนิสัยเป็นเหมือนเด็กที่อยากลงเล่นอยากทำประตูอยากทำเกมบุกและอยากทำแอสซิสต์ให้ได้มาโดยตลอด แน่นอนว่าที่ผ่านมาผมได้เล่นในบทบาทหมายเลขสิบอยู่เสมอ แต่ตอนที่ผมก้าวมาสู่ทีมชุดใหญ่ผมก็ปรับตัวได้ดีในแง่ของการบีบกดดันและการมีส่วนร่วมกับเกม สิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือความเชื่อใจจากผู้จัดการทีมและสตาฟที่มองว่าเรารู้ดีว่าเขาขึ้นไปเล่นในตำแหน่งสูงกว่านี้ที่จะส่งผลให้เขาทำประตูได้สร้างโอกาสการเล่นได้ทำแอสซิสต์ได้แต่ถ้าเขาถอยลงไปเล่นต่ำกว่าปกติเขาจะช่วยกดดันคู่แข่งได้เล่นแบบนิ่งขึ้นได้จนทำให้เขาสามารถลงเล่นเพื่อทีมได้ มันจะมีการตั้งประเด็นอยู่เสมอนั่นแหละแต่ผมมองว่าสิ่งที่สำคัญกว่าคือการได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจการได้ซ้อมหลายครั้งและได้ลงเล่นในเกมจริงๆ ก่อนหน้านี้มันก็มีบางครั้งที่ฟาบินโญหรือเฮนโดโดนเปลี่ยนตัวออกและผมต้องถอยลงไปเล่นแทนพวกเขาต้องรับบทบาทในเกมรับมากกว่าปกตินิดหน่อยมาแล้ว ยังไงซะมันก็จะมีบางนัดที่คุณต้องปรับตัวและปรับเปลี่ยนในระหว่างการเล่นอยู่แล้วมันจะมีการพูดถึงเรื่องต่างๆอยู่เสมอ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองด้วยที่จะลงไปเล่นและรู้ว่าคุณต้องทำอะไรในบทบาทนั้น ตอนนี้คุณอายุมากพอแล้ว คุณมีประสบการณ์แล้ว ดังนั้นสุดท้ายมันก็จะลงล็อกได้อยู่ดี บางทีโจนรู้ในใจอยู่แล้วล่ะ ว่าคงไม่โดนโยกไปเล่นกองกลางตัวรับแบบถาวร แต่เขาก็มั่นใจว่าตัวเองดีพอกับการเล่นในตำแหน่งดังกล่าว ขณะเดียวกันนัดล่าสุดกระชับมิตรกับดาร์มสตัดท์ การที่โจนไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเป็นเพราะเขารู้สึกปวดนิดๆช่วงระหว่างการอบอุ่นร่างกาย มันคือการตัดสินใจเพื่อที่จะได้ไม่เสี่ยงทำให้เขาต้องพักเป็นเวลานาน แล้วก็เป็นโอกาสที่จะได้ทดสอบอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ในการรับบทบาทตัวโฮบอลไปในตัว โดยดาวเตะฟ้าขาวเคยรับหน้าที่นี้มาแล้วบ้างตอนอยู่กับไบรตัน ตอนนี้มันเป็นเวลาที่เราต้องหาระบบที่เหมาะสมสำหรับเกมกับเชลซี ซึ่งจะเตะกันในอีก ห้าหรือหก วันหลังจากนี้ ไม่ใช่การหาระบบที่จะเอาไว้ใช้ตลอดทั้งฤดูกาล พอจบเกมนั้นเราก็จะประเมินกันอีกที คล็อปเผยหลังเกมล่าสุด จากเกมกับน้องใหม่แห่งศึกบุนเดสลีกา แม็กอลิสเตอร์ทำผลงานได้น่าประทับใจ เขาแสดงให้เห็นถึงการครองบอลอันยอดเยี่ยมในแดนหลัง และเข้าปะทะกับคู่แข่งแบบหนักหน่วงจนทำให้ฝั่งตรงข้ามเสียการครองบอลหลายหน ในระยะยาวอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องส่วนสูงของแม็กอลิสเตอร์ เพราะการที่เขาไม่ได้ตัวสูงมาก มันอาจจะทำให้เจอปัญหาเวลาดวลกับทีมที่งัดลูกโด่งมาเล่นตอนอยู่หน้าแผงแบ็กโฟร์ อย่างไรก็ตามตลอด เจ็ดสิบห้า นาทีที่ดีฟเดลเมืองเปรสตัน น่าจะทำให้คล็อปเห็นถึงศักยภาพของแม็กอลิสเตอร์ ในระดับมากพอที่จะทำให้ตัวเองเชื่อว่าแม็กกาคือคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะเจอกับเชลซีเป็นอย่างน้อย เขาเป็นนักเตะที่ทำได้ยอดเยี่ยมทั้งตอนที่ได้ครองบอลและตอนที่ไม่ได้ครองบอล กุนซือลิเวอร์พูลพูดผ่าน แอล เอฟ ซี ที วี มันมีบางช่วงที่เราเปิดพื้นที่มากเกินไป แต่ที่ผ่านมาเราก็ไม่คุ้นเคยกับการมีเขาเล่นอยู่ในตำแหน่งนั้น เราต้องทำงานกับเรื่องนั้น ซึ่งเราจะทำอย่างนั้นแน่ๆ และจะทำการทดสอบสัก สองถึงสาม อย่าง ในระบบที่จะใช้กองกลางหลายคนนั้น อเล็กซิสจะสามารถเล่นในบทบาทนั้นได้แน่นอน แต่ถ้าเขาต้องยืนอยู่คนเดียว มันก็ต้องบอกว่าไม่มีทางที่เขาจะเล่นในบทบาทนั้นได้ เขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีดีแค่ไหน และเข้าใจเกมได้ดีเพียงใด เขาทำได้ยอดเยี่ยมมากๆ ระหว่างที่แก้ปัญหาชั่วคราวนั้นลิเวอร์พูลยังต้องมองหานักเตะที่เข้ามาใช้งานตำแหน่งนี้แบบถาวรตามไปด้วย แน่นอนว่าโรมิโอลาเวียยังเป็นคนที่ใช่ และลิเวอร์พูลพยายามทุกทางเพื่อคว้ามาครอบครอง จากตอนแรกเคอร์ติสโจนคือคนที่จะเป็นมวยแทนตรงกองกลางหมายเลขหก แต่กลายเป็นว่าอเล็กซิสแม็คอลิสเตอร์มีสิทธิ์ได้รับบทบาทนั้นในวันที่ สิบสาม สิงหาคม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ